โยสวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับในรายการเพเกม กระผมนายเต้สุดหล่อลพบุรีนะครับ อ่าวันนี้จะมาทำอะไรหรอ จะมาจะมาไม่บอกเดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ อ่า พบกับผมอีกแล้วติดตามเคยนะ อ่า ที่ทุกคนเห็น อ่ากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ทุกคนเห็นที่ถืออันนี้ คือน้ำยามองเห็นนะครับ ว่าเห็นยังไง อ่า มองใต้น้ำสามารถเห็นทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยว อันนี้แบบกิน สามนาทีนะสามนาทีนะครับ นี่สองนาทีสิบห้าวินะครับ ยังไงเราก็จะมาทดลอง กินกันก่อนนะครับ อันนี้ ลองแบบปลาก่อนนะครับ นี่นะครับแบบปลา เหลือหนึ่งนาที ก็จะสามารถมองเห็น นะครับ นี่นะครับจะมองเห็นใต้น้ำนะครับ นี่ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะพา พา ไปดู พาไปดูใต้น้ำกันเลยนะครับ ว่าในน้ำมีอะไร เอ้า โอ้ย ดื่ม นี่นะ เปิดมาก็เจอโคเลยนะ ดูขั้นต่อไปกันนะครับ นี่โหโคใต้น้ำนะ อันนี้มีแบบ แบบ อมตะนะครับถ้าเกิดเล่นแบบมีชีวิต ก็อาจจะ ตายได้นะครับ นี่นะครับดู ยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ นี่เดี๋ยวเอา เหลืออีกสิบเก้าวินะครับ ก็น้ำยามองเห็นก็จะหมด ไปแล้วนะครับ นะครับ วันนี้เรา จะมารีวิว นะครับ ไม่ได้มาแคสเกม นะครับแคสเกมแต่เราจะเป็นรีวิวมั้ง นี่ พอ มันยัง ลองมองเห็น มันปุ๊บก็จะมืด ต่อไปกินแบบ ขวดแบบนี้มั้งนะครับ นี่ ทุย ดูกันว่ากี่วิ สองนาที ตีไปสามนาทีครับ เราก็ขุดได้ ตามสบาย คลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะครับ ขอแค่รีวิว นะครับ อุ๊ย เปลือกโลกอะ ว้าว ปลาขึ้นอุ๊ย ว้าว นี่ครับ นี่นะครับ เราจะสามารถ เห็น ใต้น้ำ ได้นะครับ เราก็จะมาลอง ขุด ขุดดินกัน ขุด ขุดดินกันนะครับ นะครับดู อันนี้ก็ตาม ปกตินะครับ นะครับ นี่นะครับ ตอนคืนก็ เหมือน เหมือนตอนเช้า อิชิ นะครับก็เหมือนตอนเหมือนตอนเช้า นะครับ อืม เอาจบคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่า นะครับ นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ และกด อย่าลืมกดไลค์ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ อยากติดตามข่าวสารของของผมก็ ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว และก็ แฟนเพจและก็ ปิดท้าย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe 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 ด้วยนะครับ และขอลองคอมเมนต์มาว่าข้างหน้า จะให้ผมรีวิวหรือจะต่อ มอด ต่อผ่านนู่น เมื่อวานนะครับหรือเล่น เอามีชีวิตให้จบนะครับ และช่วยแชร์กันต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวครบยี่สิบไลค์เมื่อยี่สิบผู้ติดตามยี่สิบเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะอัดคลิปพิเศษนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย